တနံၤညါအံၤနီၤ မူခိၣ်အအုးဒိၣ်မး คือเช้าวันนี้นะคะ ฟ้าครึ้มๆ ค่ะ แล้วก็บรรยากาศระหว่างทางก็จะมีแสงแดดนะคะ อากาศก็กำลังดีนะคะ นี่กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ กำลังจะเตรียมของเปิดร้านค่ะทุกคน เช็ดโต๊ะเช็ดอะไร ต้มน้ำซุปอะไรต่างๆ นะคะ แต่สักพักหนึ่งฝนก็ตกค่ะทุกคน แล้วก็ตกยาวเลยนะคะ ตอนแรกก็ตกแบบไม่ได้เยอะอะไร สักพักหนึ่งตกหนักเลยค่ะ ตกหนักแบบนี้นะคะ เราก็จะเตรียมของก่อน เตรียมของเปิดร้านก่อนตามปกตินะคะ ลุ้นเอาค่ะว่าวันนี้จะหมดหรือไม่หมดนะคะ ถึงฝนจะตกนะคะ เราก็ขายเหมือนเดิมค่ะ นี่เราก็มีบริการส่งเหมือนเดิมนะคะ เราส่งถึงที่ค่ะ จะสั่งมากสั่งน้อยก็ส่งนะคะ ส่งปกติค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ ขายไม่สนุกแน่ๆ เลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขายไปเรื่อยๆ ค่ะ เมื่อวานสงสารลูกค้ามากเลยค่ะ ลูกค้าเข้ามาไม่ได้ขายเลยค่ะ คือเมื่อวานลูกไม่สบาย พาลูกไปหาหมอนะคะ ทีนี้กลับจากโรงพยาบาลมา ลูกค้าก็เข้ามาหลายท่านมากเลยค่ะ ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ในแชทก็มีค่ะ ทีนี้แม่ค้าไม่ได้ส่งของ แม่ค้าไม่ได้ขาย เสียดายลูกค้ามากเลยค่ะ เกรงใจลูกค้ามากเลย เห็นแล้วแบบอยากขายของค่ะ แต่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าลูกไม่สบายต้องเช็ดตัวตลอด เพราะว่านางตัวร้อนจี๋เลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มาขายวันนี้แทน วันนี้เตรียมของจุกๆ เลยนะคะ หมูไก่เตรียมจุกๆ เลยค่ะ ลูกค้าของเราก็เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาสี่ท่านค่ะ ตอนแรกคิดว่าฝนตกแบบนี้เนาะ ไม่มีใครเข้ามาเนาะ เห็นลูกค้าเข้ามาแต่เช้าเลยค่ะ เป็นน้องๆ นะคะ วัยรุ่นนะคะ เข้ามาทานเย็นตาโฟต้มยำ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ แม่ค้าก็จัดสิคะ รออะไร ทีนี้นะคะ เราก็จะเตรียมของให้น้องๆ เขานะคะ คิดว่าจะขายไม่ได้นะคะ วันนี้ฝนตก แต่กลับขายได้ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าขายหมดนะคะ ขายหมดเกลี้ยงเหมือนกันนะคะ คือถามว่าเลิกดึกไหม ก็เลิกดึกค่ะ วันนี้เหมือนจะเตรียมของพรุ่งนี้ด้วย พรุ่งนี้ร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะคะ แต่เหมือนกับว่าลูกค้ามาสั่งไว้ ออเดอร์ไว้ 150 ถุง เราก็อยากจะเตรียมวัตถุดิบจนกว่าเราจะเตรียมเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะไปอาบน้ำนอน พรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อค่ะ ก็ระหว่างเตรียมของลูกค้าก็ยังเข้าอีกนะคะ ดึกแล้วลูกค้าก็ยังมาอีกนะคะ ลูกค้ามาแม่ค้าก็รับค่ะ น้ำซุปยังมีอยู่ แต่เนื้อหมูเนื้อไก่ไม่มีแล้ว ทีนี้แม่ค้าก็หั่นหมูสดๆ เลยค่ะ แล้วก็ลวกเลยค่ะ ลูกค้าก็ทานได้นะคะ ไม่บ่น ไม่บ่นสักคำเลยค่ะ แต่ดึกกว่านี้ 2 ทุ่มก็ยังเข้ามาอีกนะคะ แม่ค้าบอกว่าหมดแล้วค่ะ คือหมูอะที่เตรียมไว้หมดแล้ว คือไม่มีจะขายอะไรแล้ว ก็เลยแบบหมดแล้วจริงๆ ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ มาสั่งเย็นตาโฟนะคะ แล้วก็ต้มยำค่ะ แม่ค้าก็ได้ขออนุญาตถ่ายวิดีโอไว้ น้องๆ เขาก็เขินอายนะคะ แต่แม่ค้าขออนุญาตแล้วนะคะ บรรยากาศตอนนี้คือฝนตกหนักค่ะทุกคน ตกแบบตกหนักมากเลยนะคะ แบบหนักแบบว่าลูกค้ามาทานที่ร้านไม่ได้อะค่ะ อันนี้นะคะ ผู้ป่วยของเรานะคะ พอหายป่วยนะคะ ก็มาช่วยงาน เลือดนักสู้ได้แม่จริงๆ ค่ะ คนนี้นะคะ ต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ขอค่าจ้างด้วยนะคะ 50 บาท แล้วออเดอร์จากลูกค้าทางบ้านก็เข้ามาเรื่อยๆ นะคะ ทั้งทางบ้านแล้วก็ทางร้านก็เข้ามาเรื่อยๆ ค่ะ แม่ค้าก็ เต็มที่สุดๆเลยนะคะ ตั้งใจมากค่ะ คือดีใจมากนะคะ เวลาเราขายได้คือคนเป็นแม่ค้าเนาะก็จะดีใจเป็นเรื่องปกติค่ะ ขายได้ขายหมดก็ดีใจค่ะ ขายหมดก็ถามว่ากำไรเยอะไหม มีคนชอบถามนะคะ ว่ากำไรเยอะไหมกำไรเยอะไหม คือกำไรอะได้อยู่แล้วค่ะ แต่ได้น้อยค่ะ ทุกคน แต่ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าเข้าเยอะแล้วขออนุญาตไปขายก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ บ๊ายบาย ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ เข้ามาจนแม่ค้าแบบไม่มีเวลาถ่ายคลิปแล้วค่ะ ขอตัวก่อนนะคะทุกคน ลืมแวะมาอุดหนุนกันนะคะ บ๊ายบาย